อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำกระถางดอกไม้ ด้วยกระบอกไม้ไผ่ เอาปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะ เราเลื่อยนี่แล้วเราก็บาก เราบากเนี่ย แล้วเราก็ทำนี่ เนี่ย ทำเหมือนกัน เราทำเหมือนกันเลยเราจะปลูกดอก ดอกคุณนายตื่นสาย เนี่ยผมบากนี่เห็นไหม เนี่ยบากเนี่ย บากนี่เนี่ย เอาเลื่อยปาดนี่เลื่อยปาดตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็บากนี่ บากนี่ เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำ สามป้องนี่นะ หนึ่งสองสามเนี่ยเราจะมาปลูกเนี่ยเราจะมาปลูกดอกคุณนายตื่นสาย เนี่ยเราทำไว้สามอันเลยเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย เนี่ยเราทำสามอันเลยนะเนี่ย ทำสามอันเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวเราก็มามามาบากนี่อีกให้มันได้สามสามอัน นี่นะ อันนี้ตอนนี้เราบากบากนี่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย สามชั้นทีนี้ว่าเอ๊ะกลัวน้ำมัน น้ำมันไม่จะไหลออกได้ยังไงเนี่ย เราต้องมานี่ นี่นะ เราต้องมาเจาะด้านหลังมันเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เนี่ย เนี่ย เจาะประมาณนี้ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะลึก นี่ นี่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ เจาะรูด้านหลังมันเนี่ย ถามว่าทำไมไม่ไม่เอาสว่านเจาะเรามันอยู่ป่า บางทีเราอยู่ป่าอยู่เขา เราไม่มีสว่านไม่มีไฟฟ้า เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเนี่ยรู้แค่น้ำมันซึมออกก็ได้แล้ว เราอยู่ป่าอยู่เขาจะไปฟ้าสว่านที่ไหนมา คนอื่นที่เขาทำในบ้านเขาก็มี แต่นี่เราทำในป่า นี่ เห็นไหม เนี่ยเนี่ยนี่ก็รู ไอ้นี่ก็รูนี่ก็รูนี่ นี่ เห็นไหมเรา นี่เดี๋ยวเราก็เอา ดินใส่เอาคุณนายตื่นสายนี่ใส่นี่ นี่เห็นไหม กระถางไม้ไผ่ปลูกคุณนายตื่นสายนี่ นี่นะ อันนี้ดิน นี่ดิน เราจะมาปลูกดอกคุณนายตื่นสาย นี่นะ เนี่ยดอกคุณนายตื่นสายอ่ะเนี่ย เนี่ย คุณนายตื่นสายเนี่ย เนี่ยดอกคุณนายตื่นสายอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เพื่อความสวยงามไง เนี่ยปลูกประดับบ้าน นี่ อันนี้เราจะยกไปตั้งไหนก็ได้ นี่เห็นไหม เนี่ยเราจะยกไปตั้งที่ไหนก็ได้เนี่ยตัวเนี้ย นี่แหละ กระถางดอกคุณนายตื่นสายเคลื่อนที่ เนี่ย สวยงามไปอีกแบบนะครับนี่ นี่